เมื่อพูดถึงจุดเริ่มต้นของยักษ์ใหญ่แห่งวงการกาแฟรายนี้ต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เรื่องราวของ Starbucks เริ่มต้นขึ้นจาก สาม หนุ่ม เจอร์รี่ บอลวิน เซฟ ซีโก และกอร์ดอน โบเกอร์ เปิดร้านกาแฟเล็กๆ แห่งหนึ่งในเมืองซีแอตเทิล รัฐวอชิงตัน โดยใช้ชื่อว่า Starbucks Coffee Tea and Spice Starbucks เริ่มต้นจากการเป็นโรงคั่ว เน้นขายเมล็ดกาแฟและเครื่องคั่วบดคุณภาพสูงให้กับร้านกาแฟในท้องถิ่น จุดเปลี่ยนสำคัญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นต้นมาเมื่อ Howard Schultz ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดในขณะนั้นเนี่ยได้เสนอไอเดียปรับโฉม Starbucks ให้เป็นมากกว่า retail หลังจากที่ตนได้เดินทางไปอิตาลีและตกหลุมรักวัฒนธรรมการกินกาแฟของคนที่นั่น โดยเฉพาะเอสเปรสโซ่บาร์หรือบาร์กาแฟที่ผู้คนไม่เพียงแค่มาซื้อกาแฟแต่ยังมานั่งพูดคุยพบปะกันเหมือนเป็นศูนย์กลางของชุมชน อย่างไรก็ตามค่ะทั้ง สาม คนไม่ซื้อไอเดียนี้ทำให้ชูสตัดสินใจลาออกไปเปิดคาเฟ่สไตล์อิตาเลียนของตัวเองที่ชื่อว่า Il Giornale ไม่นานหลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เมื่อผู้ก่อตั้งทั้ง สาม ประกาศขายกิจการชูสที่มี Il Giornale อยู่แล้วเนี่ยก็เข้าเทคโอเวอร์แบรนด์ทันที พร้อมกับตัดสินใจที่จะขยายอาณาจักรร้านกาแฟของเขาต่อทั้งหมดในชื่อ Starbucks Coffee ในช่วงปี สองพัน เป็นต้นมา Starbucks ก็เติบโตอย่างก้าวกระโดด สู่แบรนด์ระดับโลกที่มีกว่า สี่หมื่น สาขา รายได้แต่ระดับหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี กลายเป็นบริษัทกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในโลก